Southeast Asia หรือว่า อาเซียนเนี่ยมันเป็นแหล่งที่มีคนเชื้อสายจีนมากที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากร เพราะว่าในอดีตเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยาเราก็ค้าขายกับจีนเป็นหลักเลยทุกวันนี้ก็ยังกลับไปเหมือนเดิมอีกนะฮะ ว่ายุคสมัยต่อไปเนี่ยเป็นยุคสมัยของเวียดนามเพราะอะไรเพราะการเมืองเขามั่นคง เศรษฐกิจ สังคม การเมืองและความมั่นคง นะครับด้านเศรษฐกิจก็ ไทยก็มีจีนเป็นคู่ค้าใหญ่สุด อาเซียนก็มี จีนเป็นคู่ค้าใหญ่สุด และจีนก็มีอาเซียนเป็นคู่ค้าใหญ่สุด เมื่อในปีที่ผ่านมา อเมริกาเคยใหญ่สุดก็ตกไปอยู่อันดับสาม ตอนนี้ อี ยู อยู่อยู่อันดับสองนะ ครับฉะนั้นเรื่องการค้าเนี่ยก็ก็มีความสำคัญมากระหว่างไทยกับจีน สองเรื่องภาคบริการเช่นการท่องเที่ยวจีนจะเป็นนักท่องเที่ยวรายใหญ่สุด ของไทย นะ ช่วงก่อนเกิดโควิดเนี่ย สี่สิบล้านคนของนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศเนี่ย เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากจีนประเทศเดียวและข้อสำคัญคือตอนหลังเนี่ยการลงทุนของจีนเนี่ยในอาเซียนก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เช่นในไทยนั่นคือนัยยะทางเศรษฐกิจ คือการค้าการลงทุน ภาคบริการเช่นการท่องเที่ยว แล้วก็ยังมีพวกอีคอมเมิร์ซอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาลีบาบาก็ดี ลาซาด้าก็ดีที่อาลีบาบาซื้อไปก็มาประกอบการในไทยเยอะแยะมากมายทีนี้ด้านสังคม อันนี้ยิ่งชัดเจนเลยก็คือโดยเชิงประวัติศาสตร์ Southeast Asia หรือว่า อาเซียนเนี่ยมันเป็นแหล่งที่มีคนเชื้อสายจีนมากที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากร ท้องถิ่น นะครับเรียกว่าไม่มีที่ไหนนะฮะที่จะมีคนเชื้อสายจีนเนี่ยมากเท่ากับ อาเซียน นะ ที่อื่นมันอาจจะมีเยอะก็จริงแต่ว่าคิดเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์มันแค่นิดเดียว นะ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เลยเกิดความ ปฏิสัมพันธ์เชิงประวัติศาสตร์ อันยาวนาน นะมีความเชื่อมโยงทางด้านวัฒนธรรม ทางด้าน ประเพณีต่างๆนะเชื้อสายต่างๆภาษาแต่เยอะแยะมากมายที่เชื่อมโยงกัน ตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาแล้วเพราะว่าในอดีตเนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยาเราก็ค้าขายกับจีนเป็นหลักเลยทุกวันนี้ก็ยังกลับไปเหมือนเดิมอีกนะ นะครับฉะนั้นเรื่องสังคมนะ แต่ในเรื่องการเมืองเรื่องความมั่นคงเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าสมาชิกอาเซียนเนี่ย ก็มีหลายประเทศที่มีระบบการปกครองเหมือนจีนเลย ตัวอย่างที่เวียดนามกับลาวเวียดนามเนี่ยเกือบจะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยระบบการการปกครองเนี่ยนะ นะแม้แต่ล่าสุดเนี่ยที่เข้าประชุมพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าโครงสร้างของระบบการเมืองของเวียดนามกับจีนเนี่ยมันแทบจะถอดแบบไปเลย นะฉะนั้นคนก็เลยมองว่าเวียดนามเนี่ยกลายเป็นมังกรน้อย ที่ที่จะพังงาดขึ้นมาเหมือนมังกรใหญ่ก็คือจีนในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ว่ายุคสมัยต่อไปเนี่ยเป็นยุคสมัยของเวียดนามเพราะอะไรเพราะการเมืองเขามั่นคง นะมีเสถียรภาพและนโยบายเขาถูกต้อง นะนะครับถ้าคุณมีนโยบายเศรษฐกิจที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีระบบการเมืองที่มั่นคงเนี่ยสองตัวแปรนี่จะสำคัญมาก ในการผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวกระโดดแบบเวียดนามไปอยู่ในขณะนี้ นะ ครับฉะนั้นเราก็จะ <coughs> ก็จะเห็นละนะว่าปฏิสัมพันธ์ของจีนต่ออาเซียนต่อไทยเป็นยังไง และข้อสำคัญคือจีนจะมีรูปธรรมเลยของการออกมาปฏิสัมพันธ์ รูปธรรมล่าสุดที่เด่นชัดที่สุดก็คือ One Belt One Road ช่วงประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เขามี One Belt One Road อย่างชัดเจนแล้วเนี่ย ตั้งแต่ประมาณสักสองพันสิบสามเป็นต้นมาเนี่ยปรากฏว่า จีนมาลงทุนแล้วก็ประกอบการในอาเซียนเนี่ยเป็นมูลค่าถึงกว่า สามแสนล้านเหรียญ ซึ่งถือว่าสูงมากนะฮะ แล้วก็ หลายๆชาติเนี่ยแต่ละปีนะฮะมูลค่าการลงทุนของจีนการเข้ามาให้ความช่วยเหลือของจีนเนี่ยมากกว่างบประมาณประจำปีของชาติเหล่านั้นอีกเช่นเมียนมาเช่นลาวเช่นเขมรหรือพวกนี้นะฮะนะครับของไทยยังพึ่งพึ่งพาจีนค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับงบประมาณนะครับ มันก็จะเห็นเลยว่าว่าว่านี่คือบทบาทของจีนในภูมิภาคนี้ ครับฉะนั้นก็ก็ก็อย่าได้แปลกใจว่าทำไมจีนกับอาเซียนจึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก และยิ่งตรงนี้มีอาเซียนเนี่ยมันก็ยิ่งกลายเป็นช่องทางให้จีนออกมาปฏิสัมพันธ์ กับกลุ่มอาเซียนสิบประเทศได้ใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น และขณะเดียวกันจีนก็ยังมีไอ้ ความร่วมมือกับยุโรปด้วยก็คือเอ่อนะครับความตกลงว่าด้วยการลงทุน ก็คือ China อี ยู Investment Agreement เราก็จะเห็นท่าทีว่าทำไมผู้นำอย่างเยอรมนี นะครับแองเจลาเมอร์เคิลจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่อเมริกามีทีท่าว่าจะมีนโยบายต่อจีนเหมือนกับคล้ายๆกับทรัมป์ ที่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะนะครับ ครับมันก็เลยทำให้มหาอำนาจเนี่ย ก็คงจะให้ความสนใจต่อว่านี้ นะครับ ไม่เฉพาะจีนอย่างเดียว ทั้งญี่ปุ่นนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะกลับมาแถวนี้ด้วยย่างก้าวที่หนักแน่นกว่า สมัยโดนัลด์ทรัมป์เป็นอันมาก นะทีมงานของโจไบเดนนี่นะฮะ ผมเชื่อว่านะครับอาเซียนจะกลายเป็นสมรภูมิที่ครุกรุ่นมากยิ่งขึ้นของบรรดามหาอำนาจที่จะมามาชนช้างกันแถวนี้